ในวันนี้ครับผมบอกเลยว่าผมไม่ทำการมารีวิว add-on คนไทย 3 อันนะครับผมซึ่งต้องซื้อทั้งหมด 2 อันนะครับและฟรีอันหนึ่งให้ทุกคนดูกันว่า add-on คนไทยที่คนไทยทำเนี่ยโคตรเจ๋งโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มจากน้องคนแรกก่อนเลยนะครับผมน้องชื่อว่าปักอิสเฮียนะครับซึ่งคนนี้นะฮะผมได้ทำการสมัคร membership น้องเข้าไปนะครับผมซึ่งน้องก็ทำ add-on เป็นผลกุระนะครับหรือว่าผลเนี่ยคุณดูนะผลหนวดขาวนั่นเองนะฮะแล้วคุณดู add-on ของน้องเขาดิโคตรเท่มีทั้งกระโดดมีแบบมันไม่ใช่กูร้าดิผลเลยวะผมจำไม่ได้เอาผลสั่นสะเทือนแล้วกันนะครับมี quake อ่ะเนี่ยคุณดูที่น้องก็ทำแต่ละอย่างนะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตร OP นะครับมาเดี๋ยวทำการลองไปดูนะครับสำหรับน้องปักอิสเฮียนะฮะผมขออนุญาตเรียกมันน้องนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งอายุ17นะฮะโอเคมาลองเปิดดูนะครับระหว่างของน้องปักนี้นะครับว่าเขาทำ mod ได้เจ๋งแค่ไหนนะฮะทุกคนโอเคครับก่อนอื่นเราทำการกดเข้าเกมมันก่อนเลยนะครับใน Minecraft Bedrock นะครับผมเพราะว่า mod ที่แต่ละคนทำอยู่ใน Bedrock หมดเลยนะฮะโอเคครับเมื่อเราเข้ามานะครับผมสิ่งแรกที่เราจะเป็นที่จะต้องทำนะครับในการที่เราจะได้ผลปีศาจแล้วก็ชุดคลุมหนวดขาวมานะครับคุณจำเป็นที่จะต้องมีเจ้าสิ่งที่เรียกว่า sniffer นะครับซึ่งเจ้า sniffer นี้นะครับผมมันจะทำการดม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 แล้วก็ขุดที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาใช่ไหมทุกคนซึ่งแน่นอนว่าผมจะทำการไม่รอให้มันดมดมเนาะนะฮะคือเจ้า sniffer นี้นะครับจะทำการขุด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 เมื่อไหร่มันจะขุดสักทีวะหนุ่มมันจะมีโอกาส drop นะครับที่ sniffer ตัวนี้นะฮะจะทำการขุดขึ้นมานะครับแล้วก็จะได้รับอุปกรณ์ของพวกหนวดขาวมานะครับซึ่งจากที่ดูก็ใช่ไหมมันจะขุดว่า sniffer เอาว่าช่างมันแล้วกันนะเดี๋ยวมันก็ขุดเองนะครับโอเคครับก็ปล่อยมันไปนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ add เข้ามานะครับใน add-on นี้นะครับผมที่เขาทำไว้นะครับจะมีนี่ฮะน่าจะมีอุปกรณ์ทั้งหมด3อย่างนะครับจะมี1ผลของหนวดขาวนะครับเป็นเขาบอกว่าเนี่ยจะเป็นผลของหนวดขาวก็ได้นะครับเป็น <laughs> อะไรนะ White Bird Devil Banana นะครับ is a white bird or devil banana ก็คือแบบว่าอาจจะมองเห็นเป็นหนวดขาวหรือไม่ก็เป็นกล้วยปีศาจนะครับอันต่อไปคือ a cape ครับหรือว่าผ้าคลุมของหนวดขาวนะครับผมนะฮะมาลองใช้กันดูนะครับว่าอันนี้คืออะไรเมื่อผมลองกินเข้าไปฮะโอ้โหถ้ากินโคตรเท่คุณดูดิอ้าวตด ทำไมมันตดอย่างนั้นนะโอเคฮะอันนี้คือผ้าคลุมเนาะทุกคนผ้าคลุมนะครับซึ่งเราสามารถที่จะใส่ผ้าคลุมได้ไหมมาดูกันฮะผ้าคลุมดูใส่ได้ปะเอานี่ใส่ไว้ตรงนี้นะครับอ่ะต่อไปครับเราก็จะมีท่าของ quake มาแล้วนะครับก็คือเป็นผลของหนวดขาวนะครับว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าเล่นกันยังไงนะฮะสามารถ double jump ได้นะครับประมาณนี้ฮะแบบให้อารมณ์แบบ Blox Fruits เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเรากดใช้นะครับนี่โคตรเท่คุณเห็นป่ะเมื่อกี้คุณเห็นป่ะเนี่ยอันเนี้ยชาร์จครับเป็นการชาร์จแล้วก็ โคตรโหด นะครับ แล้วก็กด shift นะครับสามารถที่จะใช้ผลสั่นสะเทือนครับสั่นสะเทือนแผ่นดินได้เชี่ยน้องไม่ทำดีจัดอะ แล้วก็มีนี่ครับแล้วก็จะมีสึนามิโผล่มานะครับให้อารมณ์แบบตอน Blox Fruits อะทุกคนนะก็แล้วก็สามารถกระโดดเพื่อที่จะนี่ เฮ้ยใช่ไหมโคตรเท่ทุกคน เท่จริงเท่จริงผมบอกเลยเท่จริงครับเนี่ยยิงสั่นสะเทือนได้ใช่ไหมยิงแรงสั่นสะเทือนได้ครับกระโดดเตะได้เนี่ยปั๊บแล้วก็กด shift เพื่อทำ earthquake อย่างนี้ได้ครับทำให้เกิดสึนามิเข้ามานะครับ อุ้ยเฮ้ยทำดีเกินพ่อหนุ่มอ่ะผมลอง summon ซอมบี้แล้วกันนะ summon เอา Warden แล้วกัน Warden นะฮะเอ้ยไม่ใช่ Warden เดี๋ยวเอา Ravager ก็ได้อะตัวง่ายๆครับเมื่อเราทำการกระโดดคลิกขวานะครับมันจะเป็นการอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็เตะอ้างคืออ้าวจากที่ดูหนวดขาวหนวดขาวก็หนวดขาวคือแม่งดู ไม่กัน Ravager นะครับเออเศร้าดีเนี่ยเมื่อผมทำการเนี่ยสามารถที่จะกระโดดแล้วก็กระโดด shift นะครับกระโดด shift มันจะเป็นการใช้ท่าเมื่อกี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะกระโดดแล้วก็กดคลิกขวานะครับก็เป็นท่าเตะนะฮะประมาณนั้นครับกระโดดเนี่ยก็คือเป็นท่าแบบนี่เตะแบบโคตรเท่อะผมว่าเอฟเฟกต์ที่น้องทำคือมันเจ๋งมากครับมันดีจัดอะนะฮะ อุ้ยถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับคนไหนนะฮะ mod นี้สามารถเอาไป PVP กันได้ด้วยนะครับเรียกกันเลยว่าโคตรโปรอะเอาจริงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยสมมติผมกระโดด shift นี่เชี่ยโคตรโหดเนี่ยยิ่งเราไปดูวิดีโอของน้องเขานะครับคือมันจะมีแบบว่าสามารถ jump charge เนี่ยมันจะมี jump แล้วก็อันเนี้ยเป็นการ กระโดดใช่ไหมแล้วก็ปุ๊บนี่ไปจับศัตรูได้ฮะเพื่อที่จะดึงศัตรูมานะครับแล้วก็ใช้ท่านะครับประมาณผม น่าจะเป็นกระโดดก่อนใช่ป่ะแล้วก็ผมนั่งคิดอยู่ว่ามันทำยังไงนะ ผมขอลองวิธีก่อนคือผมกำลังงงๆอยู่ว่ามันอาจจะต้องแบบว่ามีวิธีแบบวิธีสักนิดนึงนะฮะเนี่ยแต่ท่าที่เท่จริงครับบอกเลยว่าทุกท่าเท่สุดๆนะครับสำหรับน้องปักนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้ mod นะครับก็สามารถไปกดของน้องปักได้นะครับประมาณ4ดอล5ดอลนะครับผมนะถือว่า support ครับ support นะครับมาดูคนต่อไปดีกว่าครับต่อไปครับเป็น mod คนที่ชื่อว่าเดวาลิชนะครับซึ่งผมบอกว่าคนนี้นะฮะเป็นคนที่ทำ mod โอเคเก่งมากครับผมบอกเลยว่าเก่งนะฮะก็ mod เขานะครับราคา250 บาทนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่าเป็น mod อะไรนะครับ mod ของพี่คนนี้นะครับผมเขาเป็น mod เกี่ยวกับมึงกูปรับครีเอทีฟกันไอ้เหี้ย mod ผีไทยนะครับทุกคนฮะนี่ mod ชื่อผีไทยนะครับเป็น mod ที่จะมีผีไทยโผล่เข้ามาใน mod นี้นะครับเดี๋ยวผมมาทำการเอา active ไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่าฮะ mod ผีไทยที่พี่เขาทำขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับโอเคครับเมื่อเราเข้ามานะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่า mod ผีไทยมีอะไรบ้างนะครับ mod ผีไทยจะทำการสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับน่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่เป็นตัวนี้นะครับซึ่งจากที่ดูมันเหมือนเป็นวัดวาอารามที่สุดแสนจะน่ากลัวนะฮะเนี่ยคุณดูดิมันก็จะเป็นแบบว่าพวกมีอุปกรณ์มีของมีอะไรอย่างนี้นะครับให้ feel เป็นวัดวาอารามเหมือนสิ่งก่อสร้างปรักหักพังประมาณนี้นะฮะให้ feel เป็นอารามนะครับแล้วข้างบนก็จะมีกล่องอยู่นะครับเป็นกล่องที่ drop มานะฮะซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามัน drop อะไรนะครับโอเคเรามาดูตัวชูโรงของ mod นี้กันเลยดีกว่านะครับตัวชูโรงของ mod นี้ก็คือจะมีผีไทยนะทุกคนเป็นผีไทยนะฮะที่ได้โผล่เข้ามาใน mod นี้นะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับเจ้า mod ผีไทยที่พี่เขาสร้างขึ้นมานะครับนี่จะเป็น broken อันนี้อะไรนะตะกรวดฮะมีตะกรวดด้วยครับตะกรุดดิตะกรวดเลยล่ะตะกรุดครับเป็นตะกรุดเอาไว้ปราบผีนะฮะแล้วก็มีอันนี้เป็น spirit dagger นะครับหรือว่าเป็นมีดนะฮะมีดเอาไว้ฟันผีนะครับก็คือจะทำการท่องมนต์คาถาใช่ไหมแล้วก็ย่า เฮีย ไอ้เหี้ยกับเฮ้ยนี่ถ้าเกิดผมไม่เห็นว่าเป็นมีดท่องมนต์คาถานี่โหมันพุ่งชาร์จด้วยครับไม่บอกว่ามีดท่องมนต์คาถาที่ผมนึกว่านั่นนะเนี่ยผมนึกว่าแบบต้องกินอูเฮีย ครับก็จะมีตะกรุดนะฮะตะกรุดก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่เมื่อถือนะครับมันก็จะมีเห็นป่ะคุณเห็นป่ะคือมันจะเอาไว้ในช่องสล็อตนี่แน่เลยสล็อตนี้ครับเมื่อใส่นะครับก็จะทำการเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับป้องกันแล้วก็โจมตีขึ้นมานะครับเอาไว้โจมตีผีเนาะแบบอารมณ์แขวนตะกรุดนะฮะประมาณนั้นนะครับ โคตรโหดแล้วก็มีอะไรครับเนี่ยอันนี้คืออุปกรณ์ต่อสู้ผีเนาะอันนี้คือควายธนูนะฮะก็สามารถกดเพื่อเสกควายธนูลงมาได้นะครับโอ้โหน่าจะไว้ต่อสู้กับผีนะครับเดี๋ยวคุณดูกดปั๊บเสกเอาไว้ชนผีนะ เนี่ยเสกไว้ชนผีได้นะครับถือว่าโปรจัดผมชอบมากเอาจริงนะแล้วก็มีอันนี้ครับเป็นศาลพระภูมิฮะซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่าศาลพระภูมิมีอะไรอยู่ข้างในนะครับแต่อาจจะมีอะไรผิดปกติอยู่ข้างในหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าผมไม่ได้เห็นวิกิของ mod เขาอะโอเคครับเรามาดูผีที่เพิ่มเข้ามาใน mod นี้กันดีกว่านะครับซึ่งผีที่เพิ่มเข้ามาใน mod นี้มีเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะทำการให้ทุกคนดูกันนะฮะคือผมบอกเลยว่าเยอะแบบเยอะจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โห เป็นล้านน่ะทุกคนผมจะขออนุญาตปรับกลางคืนนะฮะเพื่อให้มันรู้สึกแบบน่ากลัวขึ้นมานิดนึงนะครับโอ้โหอันนี้น่ากลัวเกินไปหรือเปล่าเริ่มจากอันแรกนะครับอันนี้คือ Buffalo Soul Pot นะครับก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าไหเนาะเป็น feel แบบผมว่ามันน่าจะเป็นไหนะครับไหที่ผนึกดวงวิญญาณของควายธนูเอาไว้นะครับแล้วควายธนูผมโจมตีพวกนี้ได้ไหมเนี่ยชนดิเหี้ยโคตรแรงผีตัวแรกครับอันนี้เป็นตุ๊กตานางรำนะครับ ซึ่งจากที่ผมคิดนะมันน่าจะต้องใส่วิญญาณเข้าไปแน่เลยมันถึงจะแบบมีนางรำออกมานะครับอันต่อไปฮะอันแรกเลยผีสมิงครับสมิงคือมันคือเสือที่จะปลอมเป็นคนนะครับคือปกติเราจะมองเห็นเป็นคนใช่ไหมแบบคนปกติเลยแบบ ว่าจังไดเดสูนะครับ ผมขอใส่นี่ก่อน netherite ก่อนผมว่าน่าได้บวกแน่ๆฮะตอนนี้นี่ใช่ป่ะมันจะดูเป็นคนนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยลองตีมันดูมันจะกลายเป็นผีสมิงครับเนี่ยมันจะเปลี่ยนร่างครับจากคนธรรมดาเป็นเสือสมิงนะครับแต่แน่นอนนะเรามีมีดนี่อยู่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่ผีเลยเนี่ยผีนางรำครับ อ๋อน่าจะมาจากตุ๊กตานางรำตรงนั้นแน่เลยฮะ อ้าว เฮ้ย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 มัน warp สู้มัน warp สู้ มัน warp สู้มัน warp สู้นี่ผมมีดฟันแม่งนี่ เป็นไงโอเคฮะโอ้โห นี่คือผมต้อง battleกับผีนางรำใช่ไหมฟัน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  ดูไม่เจ็บเลยฮะมันดูแบบไม่เจ็บไม่คันเลย นะผมว่าผมได้ทำอะไรผีนางรำไม่ได้แน่เลยคือดูดิปล่อยไปแล้วกันนะต่อไปครับผีกระสือฮะทุกตำนานพื้นบ้านมักเจอครับผีกระสือแน่นอนครับว่า ทำให้เราติดสถานะอ้วกแน่เลยครับเพราะว่ากระสือนี่ ตัวนี้กินอึครับต่อไปครับกุมารทองอะตามหลักการตัวนี้มันควรจะช่วยเราไหมอ้าวแม่งหายไปเลย อะไรวะเนี่ยอ๋อไอ้นี่ฮะคือตะกรุดเนี่ยถ้าผมกดคลิกขวาชิปเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนปล่อยพลังตะกรุดออกมาครับเพื่อปัดเป่าวิญญาณร้ายที่อยู่รอบตัวเราด้วยนะครับ โคตรโปรอะเอาจริงนะอันนี้ Spirit Trade ครับหรือว่ามันอารมณ์แบบยันนะตั้งประตูยันกลางอาณาเขตนี่ไอ้เหี้ยโดนกูกลางโดนกูตั้งอาณานี่กูตั้งอาณาเขตผีจะเข้าไม่ได้ใช่ปะ เอ้าผมนึกว่าตั้งอาณาเขตแล้วผีเข้าไม่ได้อันนี้ครับนางรำปกตินะครับแต่ว่าผมว่าอันนี้อาจจะเป็นเธอตอนเอามึงตบกูทำไมเนี่ยเฮ้ยมันตบแรงนะมันตบแรงไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเฮ้ยมันตบผมแรงด้วยเอาจริงนะครับนี่ไง เฮ้ยถ้าผมสู้ไม่ได้หมดทุกคนผมสู้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยโปแอดมินครับแอดมินครับกูเจ็บนี่ นะโดนกังโดนวางอาณาเขตเข้าไปวิ่งมาไม่ได้อยู่แล้วพี่น้องแอดมินครับ แอดมินครับกูโดนโกงครับแอดมิน นี่โดนกู กลางอาณาเขตนี่เป็นไงเดินเข้ามาไม่ได้เฮ้ยแอดมินครับแอดมินครับ GM ครับแก้หน่อยนะครับ GM แก้นะครับโอ้ยผมยังไม่รู้วิธีการสู้นางรำเลยว่ะ แล้วต่อไปครับอันนี้คือพญายมครับ The Reaper ฮะผมว่าพญายมน่าจะกำจัดผีนางรำมึงต้องกำจัดนางรำไม่ใช่กำจัดกูไอ้เหี้ยพญายม กูยังไม่ตายมึงไปฆ่าคนตายสินี่ไง โอเคฮะนางรำน่าจะเลือดเยอะฮะคือตายได้ครับแต่เลือดเยอะคือมันไม่ควรจะตีผมไหมพญายมเนี่ยมันควรจะกำจัดนางรำไหม by the way อะนะครับคือคุณเข้าใจใช่ไหมเข้าใจความคิดผมใช่ไหมว่าจริงๆมันควรจะกำจัดนางรำนะครับแต่มึงจะกำจัดกูเพื่อ อะไรไม่ทราบนะครับ โอเคครับหลังนี้คือไม้มันตัดไปแล้วนะครับและเจ้าผีตัวต่อไปนี้คือผีนางไม้นะครับผมซึ่งความสามารถของผีนางไม้นะครับก็คือจะเป็นผีที่สิงอยู่ในไม้นะทุกคนเนาะเมื่อเริ่มการสู้กับเขาครับเราฆ่าเขาได้ปุ๊บมันจะมีไม้เลื้อยมาเนี่ยเกาะเรานะครับผมเหมือนความสามารถของเขาคือใช้ไม้แบบโหครั้งนี้รุ่นที่1นะครับประมาณนั้นนะฮะตัวนี้นะครับไอ้นี่ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือผีอำนะครับคือมันจะทำการอำเราเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวเราเลยนะครับเพราะมันคือผีอำนั่นเองนะครับมันก็จะอำเราได้นะฮะได้ไงวะและที่คุณเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับนั่นคือผีเปรตนะครับดูดิตัวสูงใหญ่สูงโตขนาดนั้นนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราจะทำการลองไป battle กับเขาดูนะฮะว่าผีเปรตกับเราเนี่ยใครจะเหนือกว่านะครับ แค่แบบขนาดตัวมันก็โหดแล้วอะครับนะตามหลักการคือผีเปรตมันเป็นผีที่แบบ OP นะครับเพราะว่าตัวใหญ่นั่นเองนะครับและคือทุกครั้งที่พี่แกใช้ skill เนี่ยครับไม่ว่าผมจะทำอะไรดูพี่แกดิมือตบโอ้โหมันจะ ดูมันปล่อยพลังทีแม่งเหมือนวีดวีดนะครับถ้ามันอะพลังแบบวีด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 นี่ผมพยายามที่จะโจมตีเขานะครับแต่จากที่ดูก็คือตีไม่น่าได้เลยฮะ พลังของพี่แกนี่มันโอ้ยมันตบทีแบบทุกอย่างระเบิดและไอ้ตัวนี้ก็จับผมด้วยไอ้นี่คือผีพายนะครับคือมันอยู่ในน้ำอะความสามารถคือมันจะลากให้เราไปจมน้ำตามมันนะครับซึ่งน่ารำคาญสุดๆนะครับก็ประมาณนี้ฮะอันนี้ก็คือผีเปรตนะครับแล้วก็ผีพรายนะครับผมแล้วตัวต่อไปที่เราเจอกันนะครับนั่นคือยมทูตนะครับนี่จะเป็นแบบว่าสีแดงๆนะครับเป็นยมทูตเอายมทูตทำไมกระจอกจังวะโอเคครับหลังจากนั้นจะเป็นผีตายโหงนะครับนั่นก็คือผีที่มีพลังวิญญาณอาฆาตรุนแรงนะครับแต่สุดท้ายก็ตายไปแล้วนะฮะต่อไปคือผีเปรตนรกนะครับมันคือผีเปรตปกตินี่แหละครับแต่อัปเกรดนะฮะจากเปรตธรรมดาที่อยู่บนโลกมนุษย์นะครับเป็นผีเปรตนรกนะครับก็คือสีมันจะเป็นสีผิวที่คล้ำขึ้นนะครับแล้วก็มีความพลังโจมตีที่รุนแรงแล้วก็ความอาฆาตแค้นที่แรงขึ้นเหมือนกันนะครับผมเรียกกันเลยว่าสำหรับผมละผีเปรตตัวเนี้ยมันคือผีเปรตปกติที่อัปเกรดขึ้นมานะครับให้มีความดุร้ายมากขึ้นนะฮะเนื่องจากว่ามันอยู่ในนรกเนาะแล้วดูลิ้นพี่แกเอามันตกอีกแล้วลิ้นคือโคตรยาวๆนะฮะ คือเห็นชัดเจนเลยฮะความแตกต่างระหว่างเปรตปกติกับเปรตนรกนะครับอารมณ์ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนั่นเองนะฮะถ้าเกิดคุณนึกไม่ออกนะครับนี่ ต้องบอกเลยว่าทั้งสองตัวนี้นะครับพลังโจมตีรุนแรงพอๆกันเลยนะครับผม ตบทีที่พื้นสะเทือนนะทุกคน แล้วตัวต่อไปครับคือผีปอบนะครับแน่นอนผีปอบมือเป็นมือหยิบครับแล้วก็มาถึงแม่งจกเอ้าจกข้างในกูไปแล้วอ้าววิ่งหนีอ้าวมันจกตับผมไปครับคือมันมาถึงมันจกตับผมก่อนเลยฮะแล้วก็วิ่งหนีเพื่อจะไปกินตับผมนะครับไอ้ป๊อบคุณดูมันทำตัวทุเรศปะเหมือนแบบวิ่งมาปุ๊บแม่งจกตับผมก่อนเลยเอามือแบบมือทำเป็นมือหยิบแล้วก็จกเข้าไปในตับผมนะครับเพื่อขโมยตับผมนะฮะอันนี้คือผีปอบนะครับเนี่ยไหนๆผมเจออีกตัวนึงแล้วเดี๋ยวทุกคนรอดูนะมาถึงจกตับอ้าว เฮ้ยทำไมกูมีสองตับวะอ้าว จกตับแล้วหนีดีตัว เฮ้ยผมไม่ชอบผีตัวนี้เลยนะครับผีตัวต่อไปนะครับอันนี้คือผีกระหังนะครับความสามารถของมันนะครับผมเอาทำไมมันหายไปแล้ววะคือผีกระหังเนี่ยผมต้องเล่าก่อนนะครับว่ามันคือวิญญาณร้ายนะครับที่ทำการบินได้นะฮะเป็นวิญญาณร้ายแบบของผู้ชายนะครับซึ่งไอ้เจ้าผีตัวนี้นะครับผมนอกจากที่มันบินได้แล้วนะครับมันก็สามารถที่จะจับผู้เล่นหรือว่าจับใครสักคนหนึ่งอะ entity ผู้เล่นอะไรก็ตามทีนะครับลอยขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือการที่แบบว่ามันจะบินมาแล้วก็แบบง่าไอ้น้องพากูลอยพากูลอยซึ่งเป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะครับเพราะว่านอกจากตีมันยากแล้วเพราะมันบินแบบโอ้โหแม่งบินยิ่งกว่า Phantom อีกอะมันก็ยังสามารถที่จะบินมาโฉบเราพาเราลอยได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญสุดๆนะครับสำหรับผีกระหังนะฮะสู้ได้สู้นะน้องตัวนี้น่ารำคาญจริงครับตัวต่อไปครับคือผีนางรำนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าโหดมากนะครับความสามารถของมันคือสามารถ warp มาได้นะฮะ warp มาโจมตีเรานะครับแล้วก็หักคอนะครับคือที่เห็นมัน one hit KO เราได้เนี่ยเพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยคือการ warp มาและหักคอเราเรียกเลยว่าเป็นท่าที่โกงมากนะครับแต่ข้อเสียของผีตัวนี้ครับคืออ่อนแอฮะคือคุณสามารถผ่ามันทีเดียวเนี่ยมันหายได้เลยนะครับเนี่ยผ่าแป๊บเดียวหายเลยนะครับผมแต่ว่าแค่มัน warp ได้แล้วก็ one hit KO อ่ะโกงไปตัวนี้นะครับก็คือผีพายนะฮะถ้าเกิดอยู่บนบกก็ทำอะไรไม่ได้ครับแต่อยู่ในน้ำมันเก่งฮะ ฆ่ามันแล้วกันนะตัวต่อไปครับผีนายลำครับไม่ต่างผีนางรำหรอกครับมันก็แค่เปลี่ยนจากนายเป็นนางนะครับเปลี่ยนจากนางเป็นนายนะครับผมผีตัวนี้นะครับจะเป็นผีในรำความสามารถเหมือนกันเป๊ะเลยฮะก็คือ warp มาหักคอมึงนะครับ เศร้าว่ะและผีตัวต่อไปผมบอกเลยว่า OP สุดๆนะครับนี่คือผีเพชฌฆาตนะครับผมความสามารถของตัวนี้คล้ายกับ Warden เลยครับเนื่องจากว่ามันไม่มีหัวเนาะจะมองไม่เห็นเรานะครับจะใช้การรับประสาทสัมผัสก็คือฟังเสียงเอานะครับและผีเพชฌฆาตเนี่ยจะเป็นผีที่ปล่อยพลังวิญญาณรุนแรงมากนะครับผมเพราะว่ามันมีตะกรุดและก็มีพลังอาคมนะครับจากที่ตัวเขาเคยเป็นเพชฌฆาตมาก่อนนะครับผมทำให้เขามีพลังโจมตีแบบคล้ายกับ Warden เลยฮะเอาง่ายคือต้องเกมไม่ต้อง enchant นะไม่งั้นเอามันไม่ลงครับคุณดูดิมันตีทีแบบจะมีเสียงแบบเปล่งร้องออกมานะครับผมแบบตุ้มตุ้มเหมือนว่าผมกำลังสู้กับ Warden อยู่เลยนะฮะประมาณนั้นนะครับบอกเลยและสุดท้ายครับผีลูกกอกฮะก็คือเป็นผีเด็กครับผีเด็กที่เอามาทำลูกกอกนั่นเองนะครับความสามารถก็ไม่มีครับแค่อุ้มมึงได้น่ารำคาญเฉยๆนะครับ เฮ้ยไอผีงงๆมัน ฆ่าแม่งดิในส่วนของ mod นี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมบอกแล้วว่า mod คนไทยที่ทำออกมาดีมากนะครับผมเพียงแค่200กว่าบาทนะฮะซึ่งเขาอัปเดตให้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปเทียบกับ mod ต่างประเทศนะอันนี้คนทำคนเดียวครับ mod ต่างประเทศบางที แม่งทำเป็นสตูดิโอนะครับก็ ผมถือว่าอันนี้ mod คนไทยทำดีมากนะครับโอเคไปดู mod ต่อไปดีกว่าฮะ mod สุดท้ายนะครับเป็น mod ที่แจกฟรีนะครับผมชื่อว่า Thai Festival Add-on นะครับซึ่งจะเป็น mod ที่เกี่ยวกับประเพณีในประเทศไทยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นประเพณีสงกรานต์ลอยกระทง โคมลอย และก็วิ่งควายครับวิ่งควายภาคอีสานนั่นเองนะครับผมซึ่งได้บอกได้เลยว่า mod นี้นะครับจัดเต็มทุกประเพณีนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า mod นี้มีอะไรบ้างนะครับเมื่อเราเข้าเกมมานะครับผมอันดับแรกที่เจอเลยคือควายครับและแน่นอนครับคุณสามารถที่จะขี่มันได้นะฮะหรือว่า tame มันเหมือนม้าเลยนะครับและเมื่อมันรักคุณนะครับผมคุณสามารถที่จะเอาอานม้านะครับผมใส่ควายได้เลยนะครับและเมื่อเอาอานม้าใส่ควายนะครับคุณก็จะสามารถวิ่งควายได้นี่ไงกลายเป็นอีกหนึ่งประเพณีนะครับนั่นคือวิ่งควายนะครับผมเป็นไงบอกเลยว่า mod นี้นี่ทำออกมาดีนะครับมีโมเดลควายแบบหน้าคนโง่อะเอาจริงนะฮะผมชอบหน้าควายมันนะหน้าควายมันดูน่ารักอะมันดูแบบน่ารักน่าโง่ดีอะนะครับต่อไปคือปืนฉีดน้ำนะครับผมคุณสามารถที่จะมีปืนฉีดน้ำได้นะครับซึ่งปืนฉีดน้ำนี้นะฮะก็จะทำการยิงนะครับทำ damage ใส่พวกสัตว์ได้นะครับแต่เป็นศูนย์ damage คุณงงปะเป็น damage ที่ไม่มี damage อะประมาณนั้นก็ได้นะครับผมนะเนี่ยยิงได้เรื่อยๆยิงได้เรื่อยๆรัวๆเลยนะครับประมาณนั้นนะฮะอันต่อไปนะครับผมนั่นก็คือเป็นกล้วยฮะคือคนไทยกินกล้วยเหรอมัน ก็ดีอยู่ครับกล้วยเป็นของตาแซบอะเนาะ อันต่อไปครับอันนี้คือธงมีทั้งธงฮะแล้วก็มีใบบัวนะครับโรตัสนะครับผมดอกบัวนั่นเองนะครับ lotus petal ฮะกลีบดอกบัวนะฮะเอาไว้ทำกระทงนั่นเองนะครับและมีนี่ครับ ยี่เพ็งและ sky lantern นะครับซึ่ง sky lantern นั่นก็คือเป็น โคมลอยนั่นเองนะฮะเราจะเป็นที่จะต้องเอา flint and steel นะครับไฟแช็กจุดแล้วมันจะกลายเป็นโคมลอยให้นะครับในการลอยขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผมนะนี่ลอยแบบนี้เลยฮะลอยแบบชิวๆขึ้นไปข้างบนแบบสบายๆนะครับ แต่ก็ระวังจะไปตกบ้านใครนะครับเดี๋ยวบ้านเขาไฟไหม้นะฮะอันนี้เป็นโคมยี่เพ็งนะครับผมเป็นของภาคอะไรอันนี้ผมไม่มั่นใจนะคนไหนบอกได้ก็สามารถบอกได้นะครับแต่เป็นของไทยนี่แหละนะฮะนี่โคมลอยจุดได้ระวังตกบ้านคนอื่นนะครับไฟไหม้นะฮะอันนี้อันตรายนะครับบอกเลยและสุดท้ายนะครับนั่นคือกระทงนั่นเองนะครับผมสำหรับกระทงนะฮะเมื่อเราเอากระทงไปวางที่น้ำใช่ไหมมันก็ยังไม่ลอยนะครับให้เราทำการจุดไฟนะฮะมันก็จะทำการลอยกระทงไปนะครับผมซึ่งคุณรู้ไหมว่าการลอยกระทงเนี่ยมีความหมายว่าอะไรนะครับมันมีความหมายว่าสิ่งที่ไม่ดีจะออกไปนะครับและแน่นอนว่าเมื่อผมลอยกระทง